เราไปตามติดภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปพื้นที่ชายแดนไทยสปป.ลาวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ไปแวะเวียนที่จังหวัดนครพนมด้วย ได้ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านเวียดนามค่ะ ก็เลยถือโอกาสพูดหน่อยว่าซินจ่าวหรือว่าสวัสดีในภาษาเวียดนามนั่นเองนะคะ ภารกิจแรกของการตรวจราชการนายกรัฐมนตรี สาม จังหวัดภาคอีสานค่ะ ก็คือนครพนม สกลนคร และก็อุดรธานี ที่เตรียมยกระดับจังหวัดนครพนมผ่านการท่องเที่ยวที่มีหมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามด้วย อนุสรณ์โฮจิมินห์นะคะ เพื่อเปิดการท่องเที่ยวของคนเวียดนามให้เพิ่มมากขึ้น จากจุดเช็คอินเดิม เก้าหมื่น ให้เป็นกว่า หนึ่งแสน คนนะคะ ที่จะมีคนหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยบรรยากาศการต้อนรับก็มีคนมาต้อนรับด้วยการใส่ชุดประจำชาติเวียดนาม หรือที่เรียกว่าชุดอ่าวหญ่ายนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีได้แสดงความเคารพอนุสรณ์นายโฮจิมินห์ค่ะ อดีตประธานาธิบดีประเทศเวียดนาม ก่อนร่วมถ่ายภาพกับคนไทยเชื้อสายเวียดนาม แล้วก็กล่าวทักทายเป็นภาษาเวียดนามว่าซินจ่าวที่แปลว่าสวัสดีด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เริ่มประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ และจะยกระดับให้สนามบินนครพนมเป็นสนามบินนานาชาติ รวมไปถึงการส่งออกสินค้านะคะ สินค้าส่งออกต่างๆ ก็จะยกระดับให้มีประสิทธิภาพ ผ่านพื้นที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จหรือว่า One Stop Service ที่มองว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นเมืองหลักทางด้านการค้าการส่งออกได้ในอนาคต รัฐบาลก็พร้อมลงทุนค่ะ เพื่อเดินหน้าพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษที่มีอยู่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ที่ทุกฝ่ายเนี่ยต้องเริ่มหารือเพื่อบูรณาการกันนะคะ
มีการ ไปพูดคุยกันอย่างกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องกรมธนารักษ์เรื่องของค่าเช่าค่าเช่าเนี่ยผมเป็นเรื่องเล็กมาก นะครับแต่สิ่งสำคัญมากคือการลงทุนในพันเจ็ดร้อยไร่นี่มีการลงทุนจริงหรือเปล่า ถ้ามีการลงทุนจริงค่าเช่ามีความหมายนะครับผมอยากให้มีการลงทุนแล้วผมเก็บภาษีแวตดีกว่า ถูกต้องกว่า รวดเร็วกว่า นะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเรื่องการพัฒนาในเราเราให้ความสำคัญอย่างอย่างสูงสุดนะครับ ก็ต้องกลับไปเรื่องของ one stop service อีกเหมือนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
และก่อนออกเดินทางไปจังหวัดที่สองของการตรวจราชการเนี่ยได้ร่วมงานนมัสการพระธาตุพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการสนทนาธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ค่ะ พร้อมยกนครพนมเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนำร่อง กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นพร้อมสวนพร้อมสวมเสื้อผ้าชุดท้องถิ่นนะคะ ที่เอ่อเป็นของจังหวัดด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะมาถึงที่สกลนครกันหน่อยนะคะ เตรียมลงตรวจราชการในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่มาพบกับประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเทศบาลนครสกลนครนะคะ แล้วก็เนี่ยนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองคล้องคอด้วย
บรรยากาศต้อนรับคึกคักทีเดียวเนาะ
ค่ะ
ต้องแล้วก็จะเห็นภาพเป็นประจำเลยนะคะ เวลาท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จะต้องมีการผูกผ้าขาวม้าคาดเอวนะคะขออนุญาตมัดแน่นๆ ชาวบ้านบอกแบบนี้ให้อยู่ที่สกลนครไม่ให้ไปไหน
อืม
และนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจแล้วก็ซักถามถึง ไข่มดแดงอ่า
อา
แล้ว
สงสัยอยากกิน
ช่วงนี้ไข่มดแดงน่าจะเริ่มออกแล้ว
ใช
เออ
เออ่นายกคงสงสัยไข่มดแดงเป็นยังไงกินยังไง
นะคะ
เออราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
นะ
ใช่ แล้วก็ยังถามถึงผักชนิดต่างๆด้วยที่เป็นผักพื้นถิ่นน่ะในท้องที่
อ่าโดยเฉพาะ ช่วงนี้ถ้าจะเข้าสู่หน้าฝนผักหวานเนี่ย
อ
ใช่
ออกเยอะแล้วก็อร่อยด้วยกินกับไข่มดแดง
า อุ๊ย
แล้วราคาแพงด้วยนะผักหวานนะฮะ
เออ ค่ะ
เออไข่มดแดงก็แพงเหมือนกัน
ราคา
อุ๊ย นี่เป็นเมนูราคาแพงเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่
เมนูเนี้ยพี่เจต
เอา ผักหวานมาต้มแบบอีสานหน่อยนะ
ครับ อ่าใส่ไข่มดแดง
เออ หรือว่าไปผักหวานผัดไข่
แม่ เออ
นี่ก็อร่อยนะคะ เออ และก่อนเดินทางขึ้นรถตู้เพื่อกลับที่พักมีประชาชนตะโกนบอกท่านนายกบอกว่า ดิจิทัลวอลเล็ตยังรออยู่นะคะเออ
เออเมื่อไหร่จะมารอนานแล้วนะอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เอ อประชาชนก็กระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ
รออยู่รออยู่ ค่ะ สำหรับช่วงเช้าวันนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เดี๋ยวเตรียมจะหารือกัน แล้วก็รับฟังปัญหาความเดือดร้อน การทำประมงน้ำจืด และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่หนองหานด้วย ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องของการพัฒนาให้สกลนคร เป็นแหล่งท่องเที่ยวศาสนานะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนา ณ วัดถ้ำผาแด่นด้วยอ่ะอีกจุดหนึ่งไปชมการเรียนรู้ผ้าย้อมครามค่ะ ที่จะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน เพื่อเป็นรายได้แล้วก็ต่อยอดเศรษฐกิจท้องถิ่นของจังหวัดนะคะ รวมไปถึงการพัฒนาให้เป็นเมืองแห่งนวัตกรรมการเกษตร พร้อมจับคู่ความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจแล้วก็เกษตรกรค่ะ
ผ้าย้อมครามนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งของดีของสกลนครเขาเลยนะ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ